ต้ำปลานะมีต้มปลาคูงให้กินนี่มีปลาค้งเฮิรมนะมีหอยมีน้ำไม้มีเกล็ดหมกถั่ว,วูกเองพริกเตนะเรียมพร้อมนะจัดเรียบร้อยเตีียจะไปเบิง่งนการตันไปเลย ya mong pina tapiz ay แค่นั้นว่าพรข้งเฮากันแหลกพริเรียบร้อยน้ำบลต,ต้องตั้มแหลกตั้มแบบหยาบหยาบมันจะได้บบเก็ดเกินไปหลังจากเฮาตั้มแหลกแล้วเฮากะปรุงเลยนะใส่น้ำตาลปี๊ดลงไปสีมักแบบสมสมหวานๆใส่ซีเรายลหนึ่งนะครับใส่เกล็ดนี่แหละใส่น้ำตาลแล้ว น้ำปลาแดงเนาะตัวนี้เบิดแล้วแตกเกใหม่ใส่น้ำปลาแดงลงไปเนาะหนึ่งช้อนช้อนครึ่งอะ่ะพอเด้สิเข้อเมโพดใ,ใส่เป้งนัวลงไป ตามเสมหมักเนะนี่ยงั้นนี่ถ้าเป็นมักเราต้องใส่ละแล้วก็นำมาข้ามเปี่ยนเนี่ยแสแสเอาตะหนามันนำมาข้ามเปียกนะเ,เ,เรียบร้อยเอามักเลน เล่นหน่อยนี่แซ่บเลยสมแบบออกหว,วานๆกะมะนาโวโว้ยอ้น้ำลายไหลแต่กินบุไดดอกตัม้มก็กินตัวเองกินบุได นล้คก็ส้มๆพูว่าจัดไปพอก่อนเดี๋ยวส้มไลกินก็ได้กขนหัอกขงเข่ากันเนาะน้ำตาลละลาย เอาเะยแกใส่เอ้าลืมลืมตำบักถัวที่หน้าก่อนที่นั่ยแล้วมันกรอบแล้วเนาะลืมบิดชูที่น้องเอ้ยลืมบักทั่วบอตะตำเครื่องยังเด็ดกุ๊กทั่ปลูกเองนี่มันแตกไว้แล้วมันกรอบ แล้จะขใส่บะคุงเฮิมเขป้าปนะ่นี่คุงจะดแซ่บขนาดเนียยั่กุ้งใส่บะคุงแล้วกะน้อไม่ คือน้ำใหม่กุ้งใส่น้ำหลังน้ำใหม่ทุงน้ำใหม่ไหลอย่างดีเลยน้ำใหม่ทุ้งกับรสชาติฉ่ำๆมาเก็บอ้อยบัดนี้นาสิเทลงเทยังยังบ่ริโภคแต่น้ำไม่ใช่สิเทตั้มยังไงเอาออกพวกพีกเก็บอาใส่ หอยเนาะแล้วก็ก,กุ้งกุ้งกับตัวใหญ่เพราะกินนะจุนน้องระยะเราเคยไม่ได้กินนเะอะไรตัวนี้เทศถิ่นะนะอืมอเกบบ็บออกพริกออกเก็บแค่นี้นี่เนาะ <c oughs> กุ้งกับแบบตัวใหญ่สีเหลืองเนามันสมแล้วไหมแล้วเฮ้ยนี่หอยใส่ลงไปใส่หลายขนาดตามใจหมักนะสามสิกิโลนะกันกิน ได้แต่เองกินบ่ได้จะกินได้นในใส่บ่นไหมใส่เอาหน่นึงกระปุนใส่ทีล้างเนาะถ้าใส่กระปุนก่อนอม,มันสิมุนมาต้มทุกอย่างเข้ากันนะค่ัทั้งใส่กระปุ่นีน่คือต้มปลา กินบ่ทุกคนแต่ว่าต้องไปเห็ดถ,ถ้าจเจ้าไปตำในตักตำบักถั่วกันเนาะเคยลืมซิมเบิองเฮชสอภาพซิมยุบเอารลยนะมันพอดีถึกใจเราฉาถึกใจเงี้ยอพอดีปะ ปาดยังบุเปียนนะมนมักเปียนส่มานาวเผือกปานงนมี่ใส่พยาบาเนเป็นอที่ใส่ปพยาบาเนเป็นอ่นยังผสม,ผมใส่หมกนาวสลูก่นี่สาลูกเ้กเก,กจะเย,ยน,นะ ปลาออาันตามใจตจของน้ำปลานิดนึงเน่เขามากระจัดหายแล้ว,ลวตามใจผู้กินเนาะผูกกินกันไปไปเหตุว้าวน่ากินขนาด เรียบร้อยมันเบิ่งกันว่าสีสันน่ากินสํนนเอเนี่อพี่นนเนาะโอ,เเอ,อ้าวโอาโหทกินเบิร์ดว้าวคืกกินนี่กินอยู่คนเดียวบะมหมูสิมากินน้ำมูกตกปมาสั้น,นี่คือตั้มปาน่ะตั้มวัวส่วว้าวนี่สีห้เบิรงค่ะกัเลย อำนากินมาเห็นไหมนวบ้าโอเคหน้าคลิปนี้กันสตัมห้เบิรกเพียงสำนีกเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ของกอบข้าบาสสบายดี